สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับครัวบ้านนอก สำหรับคราวนี้นะครับผมมีวิธีเผากระทะเหล็กก่อนนำไปใช้งานนะครับ เมื่อเราได้กระทะอันใหม่มานะครับ กระทะจะถูกเคลือบด้วยสารกันสนิมนะครับ ที่เห็นเป็นสีขาวๆแบบนี้เป็นสารกันสนิมครับ ก่อนอื่นเลยเผาก่อนเลยครับ เผาไปเรื่อยๆครับ เผาให้ทั่วครับ สังเกตว่าจะมีรอยดำๆนะครับ รอยดำๆนั่นเป็นสารเคลือบนะครับ ผมจะเผากระทะทั้งหมดสองครั้งนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งครับ เผาไล่สารเคลือบสารกันสนิมนั่นแหละครับ น้ำมันกันสนิมนั่นนะครับ เอาออกก่อนนะครับ ค่อยๆเผาไปเรื่อยนะครับ เผากระทะต้องเผาให้แดงนะครับ ต้องเผาให้กระทะแดงครับ ใกล้หมดแล้วครับ เรียบร้อยครับ เผารอบแรก เผารอบที่หนึ่งเสร็จนะครับ นำไปล้างด้วยฝอยขัดหม้อด้วยน้ำยาล้างจานธรรมดานี่แหละครับ ถ้าเป็นแปรงทองเหลืองจะดีมากครับ เผาเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จครับ มันจะเห็นเป็นพวกคราบดำๆเป็นจุดๆ ยังพอมีหลงเหลือให้เผาอีกครับ ผมได้ทำการเคลือบน้ำมันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็เคลือบน้ำมันครับ แล้วก็เอามาเผาอีกรอบครับ รอบนี้จะนานหน่อยครับ เหมือนเดิมก็เผาไปเรื่อยๆครับ เผาให้แดงครับ เผาไล่คราบเขม่าวดำๆนั้นออก รอบนี้จะใช้เวลานานหน่อย จริงๆอันนี้ใช้เวลาประมาณเกือบยี่สิบนาทีเลยครับรอบนี้อาจจะเคยเห็นวิธีอื่นมาแล้วนะครับ แต่ว่าอยากแนะนำไว้อีกสักหนึ่งช่องทางหนึ่งวิธีครับ เราต้องมีกระทะดีๆไว้สำหรับทำอาหาร ทำอาหารจากกระทะเหล็กจะหอมครับ เสร็จครับ เช่นเคยครับ เสร็จแล้วก็ไปล้างด้วยฝอยขัดหม้อหรือว่าแปรงทองเหลืองจะดีมากครับ ถ้าใช้แปรงทองเหลืองเนี่ยกระทะจะเป็นสีทองจะยิ่งแล้วเราก็ทำการเคลือบด้วยน้ำมัน ป้องกันการขึ้นสนิมนะครับทีนี้เราก็ได้กระทะเหล็ก พร้อมสำหรับการนำไป ทำเมนูต่างๆ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ